สวัสดีค่ะ วันนี้ ขอแนะนำแป้งนารายทิพย์เฮิร์บเนาะ เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆแล้วแต่ไม่ค่อยได้โปรโมทเนาะตัวนี้เราคิดค้นมาเป็นแป้งฝุ่นนะคะที่สามารถใช้ทาก่อนแต่งหน้าหรือแม้กระทั่งเด็กทารกนะคะ แป้งตัวนี้ไม่มี ทัลคัมนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการอุดตันของผิวเนาะคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันหรือเด็กๆนะคะที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะคะ เพราะว่าถ้าเราสังเกตนะคะเราใช้แป้งทั่วไปอ่ะเวลาลูกค้าเทเนี่ยมันจะฟุ้งเนาะแต่ถ้าเป็นแป้งนารายทิพย์เฮิร์บเนี่ยจะไม่มีเลย เพราะเราไม่ได้มีส่วนผสมของทัลคัมและที่สำคัญนะคะกลิ่นหอมอ่อนแล้วก็บางเบามีส่วนผสมของ ตัว ส่วนประกอบที่สะท้อนแสงออกจากผิวหน้าด้วย เพราะฉะนั้นเวลาใครที่ทาแป้งของเราเนี่ยสามารถ ทาซ้ำได้ตลอดทั้งวันนะคะ ใช้ได้ทั้งเด็กแรกเกิดแล้วก็ จนถึงผู้สูงอายุเลยนะคะ แป้งตัวนี้แนะนำค่ะดีจริงๆ